สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ IZONE Story
ก็วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีของอูซอกก็คืออูซอกเป็นสมาชิกวง Uptension ที่เป็นวงพี่ของ
ไม่แค่เคยฟัง Attention
เอ็ม ซี เอ็น ดี พูดจริงเหรอ
ใช่
Uptension นี่พี่ไม่รู้จักแต่รู้จักจาก
แค่คุ้นไงแต่แค่ไม่รู้ว่า
อ๋อ
<laughs> จำชื่อเพลงไม่ได้หรอกแค่ฟังเพลงไหนแต่ว่า
ไม่เคยไม่เคยรู้
มันคุ้น
ไม่รู้จักเหมือนกันแต่รู้จักจากที่อูซอกเขาอูซอกกับเออชื่อจินยอกเขาไปรายการ Produce X อะแล้วก็คนนี้ก็ติดเป็น เอ็กซ์ วัน เนาะ เอ็กซ์ วัน ก็ยุติการทำงาน
คิ MWOO SEOK
ก็คนนี้ที่บอกว่าหน้าเหมือนที่วินหน้าเหมือนนะ เอ็ม ซี เอ็นดี อ่ะอันนี้วงรุ่นพี่เออก็คือตอนนี้ค่ายเขายังแบบว่าไม่ได้โปรโมทไม่ได้ให้โปรโมทพร้อมกันแต่แยกให้ก่อนก็ก็อูซอกก็เพิ่งจะได้เดย์เป็นโซโล่เดี่ยวก็อีกหน่อยก็จะได้คือหน้าตาดีอะก็เขาคือเขาบอกว่านำนำมาแต่แรกอะอ่ะบางทีก็แบบได้ที่หนึ่งบ้างจนรอบสุดท้ายก็ได้ที่สองก็หน้าตาดีแล้วก็อาจแล้วก็จะได้เล่นซีรีส์ด้วยนะแต่เพลงนี้ไม่รู้ว่าจะเขาจะให้โอซอกมาแนวไหนก็เดี๋ยวตอนนี้มีอะไรดูบ้างเดี๋ยวไปดูว่าหน้าเหมือนวินจริงๆจะมาวินต้องหน้าเหมือนโอซอกสิเนาะ
อ๋อที่พูดอะนะ เย้ ใช่
น้องวินน้องวินก็วินจะอันนี้ให้ดูเดี๋ยวไปดูเขาเต้นด้วยดูเพลงเด็กเต้นเก่งอยู่นะ
Red Moon
เสียงเพราะด้วยนะอูซอกเนี่ยเสียงคือใสมากตอนร้องสูง Red Moon พระจันทร์สีแดงอูซอกคือเพื่อนๆก็ร่วมกันโปรโมทหมดเลยเพื่อนที่เคยอยู่
โห
อื มชุดคือใครคืออูซอกก็จะมีลุคความเป็นออมม่าเวลาอยู่ในวง
เอามา
แต่ดูเขาเต้นดีนะเว้ยโอ้โหค่ายทำเพลงให้ดีอยู่นะจ๊ะโอ้โหเสียงเสียงดนตรีโหยหวนมากอืมอืมไม่รู้ว่าจะเป็นคนเต้นพริ้วขนาดนี้อืมชุด หน้าเขาหวานอะ
อืมใช่
ว่าใช้ชุดหนังแล้วความหวานหายไปเลย
อืมแต่ชุดนี้ยังหวานนะชุดหนังแบบ
เออ ไปเฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยชุดนี้น่าหวาน
อุ้ย อุ้ยเป็นสีแดงหมดเลย โห อูซอก แฟนคลับตายหมดแล้วมั้ง เต้นขนาดนี้ ดูดิดูท่าดิท่า ท่าท่าคน จนเพื่อนแซวกันแน่ๆเลย ในไอจีคือแบบเพื่อนพากันโพสเต็มไปหมด
หุ่นเขาสวยนะ
อือหน้าหน้าสวยมาก แล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าเขาเล่าเรื่องอะไรอยู่
สนใจเขาอย่างเดียวเลยอะ
เออก็ดูท่าดิ โอ้ยเสียง เพลงแปลกใหม่ดีมาก อุ้ย เขาสแวักเป็นด้วยเว้ย อ่าก็ จบไปแล้วกับเพลง Red Moon ของอูซอก ก็คือใน ใน stage Produce X อะ stage แรกเขาได้เต้นเพลง Love Shot อะ
อ๋อ
แล้วแบบเป็น center ด้วยความหน้าดีอะไรดี ก็เพลงท่ายั่วมากท่าท่า
จริง
คือแบบว่าหน้าเขาหวานแต่ว่าก็ไปได้หลายลุคเลยนะ
ตายอ่ะ อืมใช่
เอาดูมาดูเขาเล่นอันนี้กันเถอะว่า มี stage หรือยังแล้วนึง ก็ทุกคนก็รอให้แบบว่าให้ค่ายพาเขาแบบว่า โซโล่อะไรนะเดบิวต์สักทีถ้าไม่กับวงก็แบบทำเพลงให้สักทีเถอะแบบนานแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เพิ่งได้เลิกงามยามดีแล้วส่วนอีกคนที่ว่าไม่ติดเนาะแต่ว่าคนนั้นก็เกือบติดแต่ว่า ก็ออกมาก็ได้แสดงละครบ้างได้วาไรตี้บ้างแล้วก็ได้เพลง วันนี้ก็เพิ่งได้เดบิวต์ไปดูลุคนี้ ดูเขาเต้นแบบเต็มๆเหมือนในเจชาเลย อืม คือแบบสแวักก็อีกคนพอเป็นหวานก็อีกคน
โอ้
เพลงเพลงแปลกใหม่ดีนะ อุ้ย
ดูคนละคนกับใน เอ็ม วี เลยนะ ใน เอ็ม วี คือแบบเป็นอีกคนนึงเลยแล้วอันนี้ก็เป็นอีกคนนึงเลย
คนรักเยอะจะตายเนี่ยโอซอกก็
น่ารัก
โอ้โห
เออหน้าเหมือนวินจริงด้วย
เหมือนดิบางมุมอ่ะวินตอน
เหมือนวิน แล้วชุดเมื่อกี้คือแบบเป็นชุดเหมือนแบบที่
ตอนที่เห็นวินครั้งแรกยังตกใจเลยว่าเหมือนอูซอกมาก
วินใส่ เนี่ยเหมือนวินมากเลย
ใครสงสัยว่าวินคืออะไรก็วิน เอ็ม ซี เอ็น ดี วงน้องของ ค่ายนี้ค่ะ
รักรักบิ๊ก
เพลงดูชอบเพลงว่ะ เพลงมันดูมีอะไรจังวะ เขาเล่นอะไรอยู่เนี่ยเราก็ ถ้าค่ายดันดีๆอ่ะดังมากเลยนะอูซอกเนี่ย
ใช่
คือหน้าโอเคเล่นซีรีส์ได้เต้นก็เก่งเสียงก็เพราะ ตอนนั้นก็เคยไปออกรายการไอเนี่ยรายการมาเฟียแต่นี้มันไม่มีแล้วเนาะแล้วมันมีให้ร้องเพลงสดอ่ะ คนในนั้นยังชมเลยว่าเสียงดีมากอ่ะก็ยังตกใจเลยแบบเสียงสดเพราะมาก เสียงเขาใสอ่ะ ชุดนี้เหมือนวินเลยวะ
ใช่
เฮ้ยกล่องอะไรเนี่ย
กล่องเครื่องมือ
โอ้ ไปได้หลายลุคมากเลยอ่ะเมื่อกี้ก็แบบแบดแบดวัยรุ่น ดี เชฟโอเชฟคิม ดูท่าเขาสิท่ายั่วมาก เล่นคนเดียวก็ได้นะ หืมลุคนี้น่ากลัวมาก ขาเล็กมากเพิ่งสังเกตเห็น ซอกน่ากลัว อืม โอ้ตัวเล็กจริง รู้ไหมชอบลุคไหนสุด
รูปนี้
อ่าลุควิน
ลุควินเอ้ยลุคนี้ก็แบบดีอันนี้ดี
โอ้ลุคเนี้ย ว้าย
อืม
โอ้โห ลุคนั้นคือแบบ
เกือบจะโดนแบบ อูซอกตกแล้วแต่อึบไว้อยู่ไม่ให้โดนตกไม่ได้
เฮ้ย อูซอกน่ารักโอ้ยอยากดูซีรีส์เลยว่ะ
ไม่ได้ จะโดนยูซอกตกไม่ได้
อูซอก ก็
น่ารักอ่ะ
หน้าตาเขาดี
ดูคนละคนกับ เอ็ม วี เลย เอ็ม วี คือแบบ
แต่ว่าเวลาพอเออพอเขานิ่งๆเห็นป่ะเขาสามารถเป็นได้หลายลุคใช่ป่ะล่ะ
ความแบดมา ใช่
ก็สำหรับอูซอกตอนที่เดินเข้ารายการครั้งแรกก็คือหน้าเขาดุอะเวลานิ่งๆอะคนก็กลัวแต่คือความสามารถเขาดีอยู่แล้วก็ตอนนั้นก็เลยคัดเองจนติดก็คือติดเป็น
ใช่
เอ็กซ์ วัน ได้แต่ดูสิถ้า เอ็กซ์ วัน ยังอยู่นะอูซอกปังๆกว่านี้แน่นอนกว่านี้แต่นี้ก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็น่าจะทำได้ดีน่าจะ
ใช
ก็หวัง่ว่าจะได้แบบสักถ้วยสักสองถ้วยทำได้ดี
ใช่เป็นกำลังใจให้ว่าเขาน่ารักมากเลย
เอ้ยบอกแล้วคนตอนคนนั้นคนหลงอูซอกเยอะมาก ก็แบบ
ใช่
แต่ว่าพอเป็นในวงเขาจะมีความเป็นออมมาความเป็นแบบดูแลน้องๆอะไรเงี้ย <laughs> โอเคดี
อืม ใช่ก็มา
น่ารักอยู่แล้วอูซอกโอเคสำหรับวันนี้อย่าโดนตกนะคะสำหรับวันนี้อูซอกกับพวกเราขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
ลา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 